คือเขากระจายเห็นปะไก่เว้นขวาเห็นปะ
มันเดินมาเซตนะตอนนี้เซตนะตามก่อนซ้อมนะลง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 
ลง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 
ปัดกอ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 
ลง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 อย่าแย่งกันเปิดอย่าแย่งกันเปิดฟังกูอย่าแย่งกันเปิดอย่าแย่งกันเปิดอย่าแย่งกันเปิด
ตามแผน
มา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 ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ฝั่งซ้าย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 เราฟังนะมึงเอาศพมามึงเอาศพมาด้านซ้ายนะด้านซ้ายนะมึงเอาศพมาด้านซ้ายนะมามาซ้าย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 มาไม่โดนเราซ้ายมา
ใหญ่มันโดนใหญ่มันโดนซ้าย
มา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 
เฮ้ยหลังบ้านนะมันมีหลังบ้านเราด้วยนะ
ไอ้ฟังกูเอาศพไปกับซ้ายศพไปกับซ้าย
เฮ้ยไวจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยโคตรไวอ่ะ
มามาซ้ายส่งซ้ายพวกเสียงพวกส่งซ้ายฮัลโหลฮัลโหลมาส่ง
เฮ้ยนี่มากลางไฟมากลางไฟมากลางไฟบริษัทกูอะไรสัตว์กูอะไรเอฟลูกพ่อพ่อจะลั่น
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย เติมตรงกลางหน่อยเติมตรงกลางหน่อย
เยอะจัดสลับที่เป็นเยอะจัดสลับที่เป็นเยอะจัด สลับเยอะจัด
เติมนะไปเติมนะไปเติมนะ
เฮ้ย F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  หาปลา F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  หาปลา F F หาปลา F F หาปลา F F หาปลา F
ตรงกลาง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 
F หาปลามันกักเรา F หาปลา F
เฮ้ยบ้านมาเราเยอะ
เลยเลยเลย
F หาปลา F หาปลา F หลบมาหาปลา เฮ้ยมันเอาเพื่อนเราไปหมดเลยนะคือเรามาเติมบ้านมันอ่ะชิบหายแล้ว
พี่ตอนนี้เราต้องทะลุแล้วพี่ตอนนี้เราต้องทะลุแล้ว
ตายเร็วรู้มาเรียนรู้มาเร็ว
ทะลุไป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 
บ้านมาเราเยอะ
ป่วยไอ้สัตว์เฮีย มาเยี่ยมศพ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 ดึงศพดึงศพออกดึงศพออก
คุยไอ้สัตว์
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาไอ้สัตว์ดิเฮียไอ้เฮียแกไม่กากเลยสัตว์ไอ้เฮีย ไอ้มึงดึงศพมาดึงศพมาอย่าศพไว้ตรงรถ ไอ้คุยแกมึง40 M ไอ้สัตว์เงินฟรีเฮียเงินฟรีสัตว์ ชิวชิวไหนเฮียเว้งไหนเด้งป้าสัตว์มีตัวไหนเด้งไหมมีตัวไหนเด้งไหมกูถามไปสัตว์ไอ้เฮีย
ชิวจัดเลย
ชิวมากไอ้น้องชิวมากไอ้สัตว์ขยะ
ดึงศพมาดิดึงศพมาดึงศพมา
โดนดิโดนดิ
สุดเล่นมาไอ้สัตว์ที่ไม่ได้กาสุดเล่นมาไอ้สัตว์
มัดรัวมัดรัว
ลงเรา
มาลงมาลงมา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 ให้ไฟอุโมงค์นะทะลุนะเว้ยทะลุทุกคนนะทะลุทุกคนนะ
ไปเลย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 
เขาจะมาดันมาดันมา
อย่าลืมนะพี่นะอย่าลืม
ถ่ายขึ้นไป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 
ไปไปนะ
ถ่ายขึ้นไปถ่ายขึ้นไปถ่ายขึ้นไป
มึงตีมันให้ตายก่อนตีมันให้ตาย
ขึ้นไปถ่ายขึ้นไปด้วยถ่ายขึ้นไปด้วยจับบ้านด้วย
ชนแล้วชนเลยชนเลยชนเลย
รีบเลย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 ดันขึ้นไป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 เฮ้ยดันขึ้นไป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 เฮ้ยดันขึ้นไปดันขึ้นไปตายเยอะมันตายเยอะ
เฮ้ยกูตาย ยะ
เอาศพดิเอาศพดิ
กันกูดิ
เอาศพดิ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 มาตายเยอะเฮ้ยดันขึ้นไป
ตายเอฟเอฟกูตายเอฟ
มาอยู่ซ่อม
เอฟ เอฟเอฟพ่อตาย ลูกพ่อ
ดูต่อไปดูต่อไป
เฮลมี
กันหน่อย
เอฟอย่าล้ำ เอ้าชิบหายละมันแคน มันแคนทำไมอ่ะ เฮ้ยเอาจริงสาระ
มันตายเยอะมันตายเยอะเอาศพมาดิเอาศพมาดิเอาศพมาเอาศพมา
โอ้น้อยใจจัดเหี้ยน้อยใจจัด โอ้กูตายนานแล้วเนี่ย
เพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
เอาศพขึ้นไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
เพื่อนตายข้างหลัง
กัน
มึงนี่เพียตรงนี้ป่ะ
ดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมาดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมาเว้นเอาศพเว้นเว้นเอาศพไปกี่เว้นดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมาเว้นดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมาดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมา
โอ้กูตายเพื่อนอีกแล้วอะไรอ่ะ
ตรงกลางมันเยอะนะตรงกลางมันเยอะนะ ดึงศพหน่อยมึงดึงศพกันหน่อยมึงถือศพกันหน่อยดิมึงถือศพกันหน่อยดิ ถือศพด้วยถือศพด้วย มึงถือศพกันหน่อย
ขึ้นมาดึงศพขึ้นมาดึงศพขึ้นมาเฮ้ยมาตายเยอะมาตายเยอะกลางไฟเอาศพเลยเอาศพเลย
เฮ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยชุบกูพอ ปั๊มยา
ไอ้ควาย
โอ้ยเหี้ยโดนแล้วเนี่ยดีๆสาระเฮ้ยไอเคปั๊มยาจะสวนชุบเลย
เฮ้ยเพื่อนตายกลางไฟสองสาม
โอ้มันนี่โก้กันจัดเลยเด็ด ทำดี
เพื่อนตายโคตรเยอะเลย
ๆรีบมาดิ
โหลไปเติมไฟดิไปเติมไปชุบฟังกูดิไปชุบ
เติมไฟไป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 เติมไฟมาเติมไฟเยอะมาเติมไฟเยอะกลางไฟเอาเพื่อนกลางไฟเอาเพื่อนเติมไฟเยอะ
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ดันมันหน่อยดันมันหน่อยดันมันหน่อยดิ
ดันนี่ดันไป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 มันตายมันตายแน่ดันไปดันไป
ชนะแล้วชนะแล้วชนะ
เพื่อนเยอะมึงรีเพื่อนเยอะมึงรีเพื่อนเยอะ
อย่าต่อยดิมึงอย่าต่อยกูเอ้ยมึงอย่าขัดกูกันนะเอาไปดิเอฟเอาต่อไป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 ไอ้สัตว์เอาต่อไป
ไปเอาศพมันไป
เหี้ย เหี้ยอะไรเหี้ยเป็นไรเป็นไรสัตว์เป็นไรเป็นไร
กลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิ
เฮ้ยโหลโหลเล่นดี
ให้เข้าต่อไปเข้าต่อไปกูชุบกลางไฟอยู่เพื่อนกลางไฟได้กลางไฟพอได้มันกลางไฟพอได้กลางไฟพอได้กูคุมกลางไฟให้รอแป๊บรอแป๊บ กลางไฟกูชุบเพื่อนอยู่กลางชุบเพื่อนอยู่ไม่กลางไฟดิไม่กลางไฟดิ
กลับบ้านมาเอาศพได้ป่ะกลับบ้านมาเอาศพได้ป่ะ
เอาศพไปเรื่อยๆเอาศพ
เอาเข้าไปเข้าไปมันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วไม่ไหวเว้ย
มันจะหมดแล้วเล่นมันโดนกูไอ้สัตว์ขยะ
มา
เอเคมันต่อยตรงขาได้แค่ต่อยตรงขาได้แค่ต่อยตรงขา
ๆนำเล่นดีๆคนนำคนนำเล่นดี
คนนำช่วยเพื่อนหน่อยคนนำ
คนนำเล่นดี
ชุบเลยเคชุบไปเคชุบไปเคชุบไป
ๆ
ชุบซ้ายเคชุบซ้ายมาเนี่ยกูชุบซ้ายชุบเลย
หลังบ้านคนนึงมา
พี่ตามกูมาพี่ผมมา
อย่าแค้นนะอย่าแค้น
บ้านเราเล่นดีๆดิบ้านเราเล่นดีๆบ้านเราเล่นดีๆถือศพมันเข้าอุโมงค์ดิถือศพมันเข้าอุโมงค์ฟังกูถือศพมันเข้าอุโมงค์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 ถือศพเข้าอุโมงค์ดิ
เราเกินหมดเราเกินหมดเราเกินหมด
ไปเลย
มันเข้าอุโมงค์ถือศพมันเข้าอุโมงค์ฟังกูฟังกู ถือศพมันเข้าอุโมงค์ถือศพมันเข้าอุโมงค์ถือศพมันเข้าอุโมงค์มันเกิดเหมือนกันมันเกิดเหมือนกันถือศพเข้าอุโมงค์ถือศพเข้าอุโมงค์เฮ้ยถือศพมันเข้าอุโมงค์อย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นถือศพมันเข้าอุโมงค์ด้วยถือศพมันเข้าอุโมงค์เฮ้ยฟังกูดิฟังกูมันเกินหมดหรอเกินหมดมันเกินหมดหรอเกินหมดถือศพเข้าอุโมงค์มาดิถือศพเข้าอุโมงค์มาดิถือศพเข้าอุโมงค์มาดิ
เฮ้ยต่อยมันก่อนต่อยมันก่อนโจมึงเอามันก่อนมึงเอามันก่อน
ไปนะ
เอามันก่อนเล่นเลยโจเล่นเลย
บ้างมันถือศพบ้างมัน
โจไปโจไปโจไปต่อยเองโจไปโจไปเลยโจไปเลยไปแน่โจไปโจ
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วจริงไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ดันมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันมาเลยดันมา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 
ถือศพเข้าอุโมงค์มาฟังกูไหวแล้วไหวแล้ว
มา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 
ดันมาเลยดันมาให้หมดดันมาให้หมดดันมาเลย
ไหวไหวใจเย็น
ปล่อยศพแล้วไปเดินไปเลย
อะไรเหี้ยเว้ยสัตว์
ไป
เอาศพมันมา
เพื่อนสาระดิมึงโอ้ช้าจัดเลยเอเอส
เยอะเราเยอะ
ดีดีมาหลังคนนึงได้ปะ
เสี่ยวเหี้ยเวกไอ้เหี้ยควาย
โว้ยกูต่อยเยอะจัดเลยเฮียจะต่อยกันอีกแล้วอะไรวะน่ะ
จับตัวรถจับตัวรถจับตัวรถเอามีดจับตัวรถ
เราตัวหลุดเรื่อยๆเลย
ออกมาต่อมาแล้วออกมา
ชุบได้ปะชุบได้ปะสวยชุบชุบสวยแค่แรกเจลสวยเจลชุบไปเจล
สวย
โอ้ตาย
ไปเอาศพแยกไปศพกระจายไป
เอาไปหนองฟางเลยไหม
ไปเรื่อนมาได้ปะขอร้องไอ้เหี้ยมันโดนหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยรู้ตัวกันหน่อยดิเพื่อนคนทำอะไรอ่ะมันหลุดทีละคนช่วยเอฟต้องบอกเพื่อนเอฟบอกเพื่อนโอ้ตายละสวยชุบชุบละชุบเลยก้มชุบได้ปะชุบได้ยังวะน่ะชนะชนะสู้ๆได้ปะสู้ๆได้ปะขอร้องโอ้ตายเหรอเอ้ยช่วยเพื่อนได้ปะช่วยเพื่อนได้ปะโหลใครอ่ะโอ้มาตายแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะน่าตายทีละคนเลยคือหลายรอบจัดเลยมาตายกันหมดเลยอ่ะทำไมวะเพื่อนตายเยอะโหลมาขึ้นมาโอ้สู้ๆนะงั้นอะถ้ามึงไม่ดันขึ้นมากันมันจะโดนหมดแล้วเนี่ย โอ้หมดอันนี้ก็หมดแล้วเปอร์เซ็นต์ ไปถึงมันอะ หรือเปล่าวะเนี่ยเอาดีๆชุบสวยชุบไป ดันมาได้ปะเพื่อนดันมาได้ปะขอคนมีใจดันมาได้ปะถ้ามึงมีใจคือดันมาได้เลยอะ ขอคนมีใจดันมาได้ปะเพื่อนโหล เอเดดันมา เออดันมาแค่นั้นแหละปล่อยเสร็จเล่น ดันมา ชุบไม่หมดฝั่งซ้ายฝั่งขวา
กับเพื่อน
ชุบเลย
กูได้เพื่อนหมดกูได้เพื่อนหมดกูชุบเพื่อนหมดกูได้ชุบเพื่อนได้หมดกูได้ชุบเพื่อนหมด มันกันได้อยู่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  เกิดมึงไปเติมเพื่อนเกิดไปเติมเพื่อนในไฟเกิดไปเติมเพื่อนในไฟ ไอ้ชุบคนหนึ่งมึงชุบคนหนึ่งดิชุบคนดิชุบคนดิชุบคนดิ
ช่วยด้วย
ที่เหลือเกิดรีบเกิดรีบเกิดรีบกลับไปเติม เพื่อนในไฟโอเคป่ะมึงฟังเสียงกูนะเกิดไปเติมเพื่อนในไฟคืนแล้วคืนแล้ว
เฮ้ยเหมือนไส้แม่งเลยสัตว์ กลับไปก็ดีกลับไปเลยมึงกลับไปเลยกลับไปเลยกูไปกลับไปเลยกลับไปกันกลับไปกันมึงกลับไปกันกูชุบให้กลับไปเลยกลับไปหมดคุยกันดีๆป่ะคุยกันดีๆได้ป่ะคุยกันดีๆมึงอย่ามั่วได้ป่ะ
บ้านเราเล่นอยู่แล้ว
เฮ้ยมึงรีบจบนะไอ้เกมเงียบเลยเดี๋ยวกูบอกให้เล่นดีๆใจเย็นพอเสร็จกูพอเล่นดีๆใจเย็น
กลับไปเติมในอุโมงค์
กลับไปมองเลยไอ้กูไล่หาเพื่อนให้กลับไปกลับไปกลับไปหมดกลับไป
กลับไปกลับไป
ลงกลับไปดิ
มากลับมากลับมา
กลับไปหมดกูหาให้กลับไป
ชุบก็ชุบ
กลับไปกลับไป ที่เสร็จกูไปไอ้สองตัวที่เดินหาศพอยู่เจลกลับไปเจล
ได้
มึงเคสเสร็จกลับไปเลยเคป้าเคสเสร็จกลับไปรีบกลับไป
เฮ้ยไหวแล้วไหวแล้ว
จบมันให้ได้ปิดมันให้ลง
เราเยอะเราเยอะ
มันเยอะ
ก็เยอะนะ
เฮ้ยเราแพ้กันก่อน
กลับไปกลับไปกลับไปไม่แพ้ต้องรีบเล่น เพื่อนไปเยอะมากเพื่อนไปเป็นสิบ มันรีหมดเหรอมันรีหมดเหรอมันรีหมดเหรอมึงใหญ่เพื่อนเราเอาไปกักได้เพื่อนครบแล้วกลับไปดิโหลโจใครมากลับไปโจ
เพื่อนอยู่เนี่ยเจออีกสองศพเนี่ย
ฝั่งขวากลับไปฝั่งขวามันมาเหรอมันดันมึงขึ้นมา
มันดันมา
มันรีหมดเหรอกลับมากลับมานี่ โอ้ยเฮียบ้านเราคุมไม่ได้เลย
รออะไรเพื่อน
ไอ้เฮียเราโดนบ้านเราเนี่ยเลย เฮ้ยมึงอย่าโดดไปไหนมานี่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 มันเอามึงเอาศพ สัตว์เอ้ย มึงเคลียร์หมดยังชุบเพื่อนมายังชุบเพื่อนมายัง
ชุบหน่อยอีกสองศพเนี่ยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
ฝั่งไหนฝั่งไหนเฮ้ย มึงไปไหนกันมึงแยกกันมึงแยกกันมึงแยกกัน
อ้อมอุโมงค์
มึงแยกกันโหลมึงแยกกัน
เยอะนะ
มีคนอ้อมแล้วมีคนอ้อมแล้ว
อ้อมขึ้นเขาไปขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอย่าตีอย่าตีอย่าตีอ้อมไปอย่าตีนะอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตาย โหลขอร้องอย่าตายอย่าสวนโจโจอย่าตายโจ หมดนานแล้วโอมผมบอกพี่นานแล้วว่าให้กลับไปเลย
ไอ้ไม่เพิ่งเกิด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 เมื่อกี้เลย
อย่าตีเอฟเอฟวิ่งมาเอฟ โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะ มึงเอาศพมันขึ้นเขาไปดิ เอฟตายนะโอ้มันกลับไปแล้วโจมึงอ้อมไม่ทันโจมันกลับไปแล้วโจมากูกลับมากลับมาเอ้กระต่ายกลับมากระต่ายมาหากูกระต่ายมาหากู กระต่ายมาหากูไอ้กระต่ายเดินขวาไปมาหากูมึงไปศพมันดิกาย
แล้วกูไปแล้ว
มาหากูกายมาหากูกายมาหากูกาย แต่ตีกูนะตีไงก็ได้ตีกูโอ้
ดึงไว้ดึงไว้เยอะๆดึงไว้เยอะ
ได้ปะ
อย่าตามเยอะไปกลับไปอย่าปล่อยเอา มันตายแล้วมึงตีถีบถีบกูถีบให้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 กูนะถีบให้กูนะให้มันตื่นอ่ะใช่ปะตายมันตายไปไปศพนี้ไปไปตามมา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 ที่ตามมาที่เซนนี้เล่นตามกูนะเล่นตามกูเท่านั้นแล้วมึงไม้ดีๆได้ปะกายกูขอใช่ปะ ตอนตีมึงยั้งหน่อยได้ปะเวลามีสนับอยู่ใกล้ตัวมึงอ่ะ โอ้เหลือ7แล้ว ตามมาตามมาตามมามึงเคลียร์ตรงนี้ได้ปะเคลียร์ตรงนี้หมดเล่นได้เคลียร์หมดตรงเนี้ย มึงไม่ต้องส่งมันกังงานเล่นเลยเคปะปล่อยมันชุบนั่นก็เล่นเลย ผมไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มันรวมหมดแล้ว ยาหนูรันได้ปะ
ยานี่ยานี่เฮ้ยเขาจะไม่ยานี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 ่มึง
เล่นมีดกันได้ป่ะไอสัตว์มึงเล่นมีดดิสเต็ปผมมึงเล่นมีดดิ
ดีดีดีชนะ
เว้ยไอ้เหี้ยขยะ
ยานี่มึงยานี่ยานี่
แล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วเสียงมึงหายไงไอ้ควายแล้วเสียงมึงหายไงแล้วเสียงมึงหายไงไอ้เหี้ยไอ้หน้าส้นตีนไอ้ควาย
ทำอะไรได้ทำอะไรได้น้องทำอะไรได้ทำอะไรได้
เหี้ยเลยสัตว์ไปด่าคนอื่นเขาหน้าเหี้ยหน้ามึงไอ้อย่างเหี้ยเลย
เหี้ยวาสนาหมาข้างทางไอ้เหี้ยขยะ
โหลเข้าครัวหน่อยไอ้เหี้ย
มันควรแพ้แต่เราไม่ควรแพ้เว้ยเอาจริงๆอ่ะตามหลักความเป็นจริงนะเว้ย
ทำอะไรไวๆนะเว้ยไฟเนี้ยทำอะไรไวๆนะเขาจะบ้าทำอะไรไวๆนะเว้ยทำอะไรไวๆ
นะเอาสปอร์ตทางซ้ายนะเอาสปอร์ตทางซ้ายนะค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปรอมันเดินมาฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนค่อยๆเดินไปนะรอมันเดินมาเคปะรอมันเดินมารอแป๊บรอแป๊บนะเคปะรอแป๊บ ไอโจคนไหนรอบนี้หรืออะไรมึงเร่งเพื่อนบอกชุบเลยเคปะ
ชุบเพื่อนกันเยอะๆหน่อยนะเว้ยขอร้องเลย
ขวาคอพันก่อนรอเอ้ยอบเลยเซตเดิมอบไว้รอนอบไว้กลางไว้กลางไว้ฟังขวาดิฟังขวา
ก็มีปีก
กลางไว้ มาดิซ้ายมีใครบ้างอ่ะโหลซ้าย
กลาง
แล้วปีกชนเลย
เอฟ
คืนนะ
เอฟโจ
มาแล้วเอฟมาเอฟมาเอฟมา
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมฟังนะมึงฟังนะฟังก็ดิเฮ้ย
ขวาบ้างขวาบ้าง
ส่งไปไว้นะส่งไปไว้นะ
ชนดิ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 
ส่งไปไว้มาตายส่งมา
ตัวดึงมาดึงมาดึง
ส่งมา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  มาตายไปดึงศพมามันตายเยอะดึงศพมาเยอะส่งมาด้วย
ดึงศพดึงศพดึงศพไอ้จ้ากระจอกไอ้เหี้ยมันเจ็บหัว ดึงศพไปทางซ้าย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 
ไปไปกูไปกูนะไป
ศพดิเว้นเว้นพี่ลามพี่ลามพี่ลามมาชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยไอ้กามาชุบเพื่อนเลยกามาเพื่อนเลยกามาเพื่อนเลยไอ้ศพไปทางซ้าย เอ๊ะ
ดึงศพมาหน่อยดึงศพ
เอาศพมาไปดาวไฟเอาศพมาไปดาวไฟฟังกู
ดึงศพมาไหวแล้วมึงดึงศพด้วยดึงศพดึงศพไหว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 เล่นด้วยกัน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 เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อย
แล้วกลับมาเล่นตรงกลางเติมไฟเติมไฟเติมไฟ
ตัวกากใส่มือไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้มันตายเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วย
ก็เต้นก็ออกก็ไปก็
เล่นเล่นเล่นเฮ้ยตัวไฟไฟตัวไฟไฟชนะแล้วตัวไฟไฟตัวไฟไฟเติมไฟเติมไฟ
ใจเย็นขอเงียบด้วยขอเงียบด้วย
มาเติมไฟ
ไปดิ
ขอเงียบด้วยขอเงียบด้วยอย่าเสียงดังได้ปะตอนนี้ขออย่าเสียงดังได้ปะมาดิมาดันมาดัน
เมาเมานี่เมานี่
ดูให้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 โอเค
หลังบ้านชุบได้นะหลังบ้านชุบได้นะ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 กูเล่นกลางไฟนะกลับเล่นกลางไฟ
ได้ได้
ดันไปเรียนไปได้เราโดนเยอะนะ
ทางซ้ายทางซ้ายมันจะมามันจะทะลุมาแล้วมันจะทะลุมาแล้วนะมันจะทะลุมาแล้วนะ
เมาดิเมาดิตรงเนี้ยเนี่ย
พี่เคพี่เคพี่เคมาผมพี่เค
มากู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 นะมากูนะ
กลางเราขาดนะกลับมากลับมา
มันจะทะลุมาแล้วนะ
มาบูดูดิมาบูได้มันมานะ
รอเพื่อนหน่อย
มากูมา
เอาเพื่อนหน่อยมา
ด้วยกูมาด้วยกูมาด้วยเพื่อน
กูมาเล่นนะเล่นนะกูสลับ
ไม่ยับศพเซ็
เฮ้ยอย่าตีประชุบ
ก่อนดีจับสนับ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 ดีจับสนับ
กูอะไรพี่กู
ตายสัตว์
เกี่ยวไอ้เหี้ยตัวเรียนในมือไอ้เหี้ยขยะเด็กเหี้ย
ยันเลยยันเลยยันมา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 ตายสัตว์กระจอกไอ้ควายระบายเคลียร์ระบายเคลียร์ไป
แล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปหมดเลย
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย ไปจุ่มศพเพื่อนไอ้เซนอย่าไปเซนเซนไม่อยู่กูไม่ต้องไปไม่ต้องไป
โอ้ my god
ชิวชิบหายเฮียโดนกูหมดไอ้เฮียกระจอกไอ้เฮียที่เป็นเน็ตไอ้เฮียชื่อแก๊งแม่งไม่มีเหมือนไม่มีสมองคิดไอ้เฮียชื่อแก๊งยังเสี่ยวเลยเฮียไอ้เฮียเสี่ยวไอ้ควาย
ยังเป็นหูไม่เอาฟัง
มากลับมาสมา
ทำไมวะไอ้เหี้ย
ด่ามึงชิวๆแต่ชนะไอ้เฮียกระจอกไอ้ควายไม่ต้องเม้มเหมือนพวกมึงไอ้เฮียไอ้เฮียโง่ไอ้สัตว์ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียบางรามไอ้เฮียสุดท้ายที่ไหนก็แพ้กูไอ้สัตว์กระจอกไอ้เฮียไอ้เฮียยีราฟผิวแสงไอ้ควาย
เอาศพมาหน่อยนะเอาศพมาหน่อยนะ
ไอ้เฮียเอาเวกทำตัวเป็นผู้ดีเฮียสุดท้ายก็กระจอกเหมือนเดิมไอ้เฮียมีแต่ตัวขี้ข้าไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่มีแสงไม่มีใครเขาเอามึงไอ้สัตว์กูบอกเลยนะเฮียเอาเวกไอ้ควายเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟัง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 มานี่มานี่มานี่มาคุยกันก่อนดิเฮ้ยรักเพื่อนเยอะนะเว้ยน้องมามามารักเพื่อนเยอะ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 มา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 ยังไม่จบเว้ยยังไม่จบน้องไม่จบยังไม่จบยังไม่จบไม่จบมามามาสู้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 
มา
มัน
เขาได้มาแล้วเขาได้มาแล้ว
สั่งมาห้าจอสั่งให้กลับมาเล่นกลางไฟพวกมึงต้องกลับมาเล่นกลางไฟแล้วเว้ยมา
มาดิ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 เพื่อนมาดิมาดิ
เอาศพไปกลางเลยขวานะดักขึ้นมาดิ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 เฮ้ยดักขึ้นมาดิดักขึ้นมาดิดักขึ้นมาดิ
ดักขึ้นไปดิดักขึ้นไปดิ
กินแล้ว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 อย่าลงไป
ตายดิโง่เร็วกูเพื่อน
ควาย
เร็วเร็วเร็ว
ขวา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 
กู
เอาขวามาขวามาขวา
มันจะหนองฟานนะมันหนองฟานนะ
มันหนองฟานหนองฟานมันหนองฟานเว้ยมันหนองฟานเว้ยมันหนองฟานเว้ยโดนหนองฟานดิเว้ย
เพื่อนเอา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 เพื่อนเติมไฟกลางไว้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 ฟังกูเติมไฟกลางมันรอที่ไฟกลางมันรอที่ไฟกลาง
เติมไฟกลางไปเติมไฟกลาง
ไฟกลางมันรอที่ไฟกลาง
เติมไฟกลางอี
ที่ไฟกลางที่ไฟกลางรีเพื่อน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 ด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยใจเย็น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 เอาศพเลยเอาศพเลยเอาศพเลยเอาศพ
เฮ้ยอย่าคุณวิ่งขวาไปพี่กายใครอ่ะโอมขวาไปหนองฟ้าเลยโอมหนองฟ้าเลยโอมหนองฟ้า
เอาศพเพื่อนหน่อย
โอม
โอมเลยโอมเลยโอมเลยเอาศพเพื่อนหน่อยใจเย็นใจเย็นเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเฮ้ยเล่นด้วยกันหน่อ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 ยเฮ้ยเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
จะตามเยอะได้จะตามเยอะเอ้ยเพื่อนตายเยอะนะ
กลางหน่อยพี่กลับมากลางหน่อยกลับมากลางหน่อย
ต้องกลับมากลางนะ
กรรมการนะกรรมการนี่มากลางนี่
กลางไฟสู้กลางไฟเดี๋ยวสู้กลางไฟก่อน
กลับมากลางไฟหน่อยกลับมากลางไฟหน่อย
รีได้รีได้ป่ะรีก่อนรอเขาเจนนะรีมากลางรีมากลางปล่อยมาตอนรีมากลางรีมากลาง เฮ้ยกูยุดกูตายเนี่ย สัตว์เอ้ยชีวิต สวยป้าไว้จัด
ไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้ยเฮียเราไปสนใจศพมันมากเกินไปอยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนรอดไม่ได้เหรอสาระ
โง่ไอ้สัตว์
อะไรด่าพี่กุมเป็นไรหัวแดงไอ้สัตว์ขยะ
โอ้ สู้หนูไม่ดิชุบหมดรีโมทสวยชุบกูได้ ขอลองชุบกูได้ป่ะเพื่อน
ตื่นตื่นพี่เสือตื่น
ชุบกูได้ป่ะ
ฟังกักศพบ้านมาเลยบ้านเราแตก
ชุบกู
กักศพบ้านมานะ
ชุบกู
กักศพบ้านมา
ไอ้โชว์โอ้ยตาย
เอาศพไปเอาศพไป
อีกแล้ว เฮ้ยกูตายเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆสาระ
ควยขยายดิเหี้ย
สองตัวสองตัวเองสอง
โอ้มันเข้าไปตีกันอย่างนี้เลย
ตัวเอง ดึงศพดิดึงศพดิดึงศพดึงศพไปดิดึงศพไปหน่อย
ด้วยนะ
เออกันหน่อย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 เออจัดกันจัดกันไปจัดกันไป
เพื่อนชูเพื่อนก่อนพอเพื่อนพอ
ต่อไอ้เหี้ยขยะ
เฮ้ยจัดกู
ชุบเพื่อน แพ้แล้ว
แฟนเหรอไอ้เหี้ยไอ้ตัวบ้าน
มือไม่จับหน่อยมือไม่จับมาหน่อยเอาไม่เด้เฮ้ย
ยะลูกพ่อ
มีนะมี
รีหมดได้ป่ะยะ
ใครไม่ด่ามันกูออกแก๊งแค่นั้นใครไม่ด่ามันกูออกแก๊งใครไม่ด่ามันกูออกแก๊ง
แพ้อีกแล้ว เอาเลยแพ้อีกแล้ว40นะเอาเลยทำไรเดียวเลยเอาเลย40รอ40 M เอาเลย40 M ไม่ควายซาโจ้40 M ไม่ควายมีแต่ทรงนี่หว่ามีแต่ทรงแล้วโลโก้แบนวันนี่หว่าแก๊งนี่หว่าควายใช่แก๊งแมงดาไอ้ควายมีดีแค่แมงดานะครับมีควายมีดีแค่ทรงไอ้น้อยแต่ขยายควายรวมตัวขี้ฉาหมาข้างทางไอ้ควายไอ้ควายรวมขี้ฉาหมาข้างทางขี้หมาหลังอานี่ควายไอ้ควายฟอร์มบับกูเมื่อวานนี้ควายมีเหี้ยเลยควาย40เลยน้องทำไมมันนิ่งกันจังวะไอ้ควายขอโทษนะครับที่ทำให้แฟนผิดหวังขอโทษนะครับที่ทำให้แฟนผิดหวังไอ้ควายใช่แก๊งโนเนไอ้ควายโนเนจะมาเคพวกกู40ในน้อง41นะ41ไม่น้องฟังกูด้วยแล้วมึงฟังเสียงเราแล้วไอ้น้องตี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 น้อยขยายควายชนะชนะควายที่บางลาบางลามึงชนะควายเลยควายมึงยังแก้เกมไม่เป็นเลยไอ้น้อยควายอย่ามาเคมันหนึ่งเขาไอ้น้อยควายไอ้ที่โนเนมาควายที่ตัวก่อยที่แมงดาลาไปควายแมงดาลามีแต่สัตว์นี่ไอ้ควายแก๊งมึงไม่เป็นสัตว์เลยนี่ไอ้ควายแมงดาสตาร์ไทยควายฉายาแก๊งมึงไม่อยากเฟี้ยวเลยไอ้ควาย ชิวๆไอ้น้องฟังกูด้วยไอ้เหี้ยนี่แก๊งกระจอกไอ้ควายรวมตัวเด็กขี้ฉาเดี๋ยวมีปัญหารวมกันนะไอ้ควายนี่เดี๋ยวมีปัญหารวมกันไอ้ควายรวมตัวแมงดานี่หว่านอกจากมีดีแต่ว่ามีแมงดานะครับมีแมงดานะไอ้ควาย
เชิญขอพูดบ้าง
อย่างที่เคบอก
เพื่อนมาเพื่อนมา
มันไม่ได้มี story เดียวเว้ย
ไม่มีแค่ story นี้เพื่อนแล้วคือมันเป็นแค่หนึ่งในประสบการณ์เว้ยมันจะเป็นแค่ขั้นบันไดให้เราเหยียบหัวปีนขึ้นไปเว้ยเพื่อน มาเพื่อนมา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 
สวย
ฟังนะฟังนะกูจะบอกให้
มา
มึงฟังนะกูจะบอกให้
อย่ากลัวอย่า
ฟังกูดิฟังปากูดิฟังปากูดิฟังพ่อกูดิฟังพ่อกูดิ
ฟังก่อนฟังก่อน
พ่อกูดิ
ฟังนะเพื่อนวิ่งซ้ายเห็นป่ะแล้วเดี๋ยวมึงชนด้วยกันแต่ว่าไม่ได้
ไปปาชนกลางได้ไหมปาชนกลางได้ไหมครับขอกลางได้รอบนี้
นะแต่มึงช่วยกันรับนะแต่ว่าไม่ต้องเข้าตัวเดียวกันใช่ปะ
มาเพื่อนมา
อุ้มไวๆเพื่อนอุ้มไวๆ
ปามาขอแล้วปามาขอปาปาหาเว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 
ค่อยเล่น
มาเพื่อน
มึงเอาศพมาทางขวามึงเอาศพมาทางขวานะไอ้ทางซ้ายมึงเอาศพมาทางซ้ายปาหาเวปา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนเราไปเห็นปะเพื่อนเราไปปาเห็นปะเอามาปาเอามาเพื่อนเราไปเต็มเห็นปะเอามาเอามาหน่อยเอามาเอามา ปาเอามามาเพื่อนเราไปเยอะมากเจอเอามาตายมึงเอาศพไปดิโอ้ปาสัตว์เอ้ยกูได้ไฟเลย
เจอเพื่อนหน่อยเจอเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเราก้มดิเดี๋ยวเราก้มกูต่อยให้
กลางไฟหน่อยอิมมาเพื่อนสวย
เฮ้ยกูดันมันอยู่บ้านเขากันให้นะ
เล่นต่ออิมเล่นต่อ
ป้าตายปะ
กูทะลุไปบ้านมันนะ
เฮ้ยกลับมาบ้านกลับมาบ้าน
ต่อยตายปะสวยปะ
เยอะ ชุบไปได้เยอะชุบไปได้เยอะ
ชุบเพื่อนอย่าเล่นเฮ้ยกูตายนะ
เฮ้ยกลับมาเหยียบศพเลยกลับ
ทะลุไปชุบดิทะลุไปชุบดิทะลุไปชุบดิ
กลับมาเหยียบศพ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 
ชุบดิทะลุไปชุบดิ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้หลน้องแล้วอีโก้กี่โมงแล้ว
เพื่อนมามามา
ควายเพื่อนก็นอนตายเต็มเลยโง่เด็กขยายควาย
ชุบไม่ได้เลย
เอาศพมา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 
อังกูย้าย
ฆ่ามันฆ่ามันหมดฆ่ามันหมดไอ้สัสฆ่ามันหมด
ฟ้องสุดแล้ว
ไอ้น้องหนูน้องควาย
ฟ้องสุดแล้ว
มึงมาเกิดแล้วมึงเลยควายเด็กกระจอกไอ้น้องเดี๋ยวกูซ้ำมึงร้อยด้วยเดี๋ยวกูซ้ำมึงร้อยด้วยควายยี่กันด่าในควายลงตัวแพ้กูลงตัว
ไอ้เหี้ยโจเซฟไหนสัตว์ไอ้เหี้ยโจเซฟไหนควายไอ้เหี้ยโจเซฟไหนสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเปรตไอ้ควายเด็กเปรต
เขาแพ้ด้วยน้อยเด็กขยายควาย
ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้สัตว์
แดกไข่
เดี๋ยวเหี้ยเล็กเสียเดี๋ยว
แดกไข่ในมือไอ้เหี้ย